สวัสดีครับท่านผู้ชม โดนเคลมอีกแล้วครับไทยเราครับ ล่าสุดเขมรลงคลิปพิธีแรกนาขวัญของเขมร เคลมวันพืชมงคลของไทยว่าเลียนแบบมาจากต้นตำรับของเขมร แต่ก็โป๊ะแตกอย่างหนักเลยครับ เพราะว่าคลิปที่ลงครับเป็นคลิปที่เขาตัดต่อนำคลิปวิดีโอพระราชพิธีจากประเทศไทยครับมาตัดสลับกับประชาชนชาวกัมพูชา อันนี้นี่เรียกได้ว่าสุดจัดจริงๆเลยครับมีการใส่ข้อความของทางเขมรไว้ในคลิปด้วยครับ โดยข้อมูลนี้นะครับมาจากเพจ Amazing ASEAN ครับ ได้ลงข้อความพร้อมกับคลิปเอาไว้ว่า พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญของกัมพูชา ปีใหม่นี้ปีเถาะพุทธศักราช 2567 พิธีวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกของชาวเขมรโบราณ และในปีนี้งัวพระราชทานกินข้าว ข้าวโพด และถั่ว พร้อมกับโพสต์คลิปพิธีแรกนาขวัญในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งถ้าดูเผินๆครับก็จะไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นพระราชพิธีที่เหมือนกับของไทยเราทีเดียวครับ มีการตัดภาพสลับกับประชาชนชาวเขมรที่ทำเป็นเหมือนว่ามาร่วมพิธี มีการโบกไม้โบกมือแสดงความยินดี แต่ก็ต้องมาโป๊ะแตกครับตรงที่คันไถครับมีการตกแต่งลงสีเป็นรูปธงชาติไทย อันนี้เรียกได้ว่าโป๊ะแตกแบบสุดๆเลยครับ แถมยังมีการใส่ข้อความเป็นภาษาอังกฤษครับไว้ใต้คลิปเขียนเอาไว้ว่าเป็นพิธีทางการของทางกัมพูชาในปี 1950 ซึ่งอันนี้นี่ชัดเจนเลยทีเดียวครับ แถมภายในคลิปครับก็ยังมีการใส่ตัวหนังสือของกัมพูชาครับประกอบคลิปไว้ด้วย แต่พิธีครับก็เป็นพิธีไทย มีการใส่ชุดไทยทำพิธีเหมือนกับประเทศไทยของเราเลยครับ สรุปสั้นๆเลยครับ เอาคลิปไทยเรามาตัดต่อใส่กับรูปภาพของชาวเขมร ใส่ตัวหนังสือที่ทำให้เข้าใจผิดว่าพิธีนี้มาจากประเทศกัมพูชา เรียกได้ว่าโป๊ะแตกแบบสุดๆเลยครับ น่าเกลียดแบบสุดๆเลยครับสำหรับอันนี้ และสำหรับข้อมูลของทางพิธีแรกนาขวัญของเขมรนะครับแอดก็ได้ลองหาข้อมูลดูแล้วครับ ไม่ค่อยมีรายละเอียดสักเท่าไหร่ครับ เขียนไว้แค่เพียงว่า พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นเทศกาลที่ชาวกัมพูชาเฉลิมฉลองในทุกปีในวันที่ 4 เพื่อประกาศการมาถึงของฤดูการทำนาของประชาชนในราชอาณาจักร และเพื่อทำนายการเก็บเกี่ยวของผลผลิตทางการเกษตรในปีหน้า โดยกษัตริย์ขอมทรงสนพระราชหฤทัยในพระราชพิธีนี้มาก เพราะในอดีตพระองค์จะทรงไถด้วยพระองค์เอง แต่ในสมัยต่อมามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประธานเท่านั้น โดยมีผู้แทนพระองค์เป็นผู้ไถนาแทน ในพระราชพิธีนี้ทุกครั้งที่พระโคทั้งสองพระองค์เสวยพระกายอาหารทั้ง 7 ชนิด ชาวกัมพูชามักจะนำเศษอาหารเช่นข้าวถั่วข้าวโพดและงามาถวาย โดยเชื่อว่าเศษอาหารจะประทานความสุขให้แต่ละคน คนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมักจะเชื่อว่าหากนำเศษข้าวมารวมกับเมล็ดพืชที่ต้องปลูกในฤดูกาลหน้าแล้วการทำนาของพวกเขาจะมั่งคั่งและให้ผลผลิตสูงเป็นต้นการทำนาในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นสิ่งที่ชาวนาเชื่อและติดตามอย่างใกล้ชิดมาแต่โบราณกาลอย่างไรก็ตามแม้จะมีความเชื่อที่เสื่อมถอยลงบ้างแต่ประเพณีการไถนาก็ยังคงอยู่และยังคงมีอิทธิพลในสังคมกัมพูชาเสมอมาประเพณีนี้อย่างรากลึกอยู่ในใจของชาวกัมพูชาทุกยุคทุกสมัยจนเป็นเอกลักษณ์ที่ยากจะลบเลือนดังนั้นการอนุรักษ์และรักษาประเพณีดั้งเดิมที่มีมาหลายชั่วอายุคนจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาเอกลักษณ์ประจำชาติเขมรและเพื่อให้เด็กกัมพูชาและเพื่อคนทั้งโลกได้รู้และเข้าใจสรุปจากข้อความนี้นะครับทางกัมพูชาเขาก็คิดว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวกัมพูชาครับต่างจากข้อมูลของทางฝั่งไทยเรานะครับที่ได้ลงรายละเอียดได้ลงระยะเวลาไว้อย่างชัดเจนครับโดยของไทยเราครับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่มีมาตั้งแต่โบราณเมื่อครั้งสุโขทัยเป็นราชธานีครับซึ่งในสมัยนั้นพระมหากษัตริย์มิได้ลงไถนาเองเพียงแต่เป็นเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้นซึ่งต่างจากของเขมรนะครับที่เขาได้อธิบายไว้ว่าสมัยก่อนครับพระมหากษัตริย์ได้ลงมือเองแล้วก็ของเราครับได้บ่งบอกระยะเวลาอย่างชัดเจนครับว่ามีมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัยเป็นราชธานีเนี่ยครับสำหรับข้อมูลนี้ชัดเจนมากเลยทีเดียวครับสำหรับข้อมูลครับก็เป็นของทางฝั่งประเทศไทยเราครับที่มีความชัดเจนอย่างมากเลยทีเดียวครับมีการบ่งบอกถึงระยะเวลามีการบ่งบอกถึงพิธีกรรมต่างๆเรียกได้ว่ามีรายละเอียดมากกว่าครับก็แน่นอนครับจากเรื่องราวนี้ครับก็มีคอมเมนต์ความคิดเห็นมุมมองหลายๆอย่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับและแอดครับก็ได้รวบรวมนำมาฝากแฟนๆให้ได้รับชมรับฟังกันด้วยครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่านี่มันคลิปไทยตรงคันไถยังทำสีเป็นธงชาติเลยครับแต่ตัดรูปเขมรมายืนตบมือแล้วพิธีนี้จะยืนตบมือกันทำไมงงกับเขมรมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับไทยลาวเขมรเคยเป็นแผ่นดินเดียวกันแต่ไทยบอกไทยลาวเป็นพี่น้องกันทั้งที่ปกครองกันคนละแบบทำไมไทยไม่เคยคิดว่าเขมรเป็นพี่น้องทั้งที่ก็ปกครองระบอบเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหมรู้หรือยังมากันที่ความคิดเห็นถัดไปครับขอให้รัฐบาลเขมรรักษาและสืบทอดประเพณีนี้สืบไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวเขมรโดยส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรเพื่อให้มีกำลังใจในการพัฒนาวิถีเกษตรกรของชาติและเพื่อปากท้องของคนในชาติครับมาที่ความคิดเห็นถัดไปครับเสียดายแทนเขมรถ้าประเทศไม่ถูกคนชั่วยึดอำนาจทำให้เกิดสงครามซะก่อนประเทศก็คงไม่แย่เหมือนทุกวันนี้คงไม่เคลมของชาติอื่นเหมือนทุกวันนี้เพราะคนฉลาดโดนฆ่าไปหมดแล้วจนเหลือแต่คนโง่ที่มีเยอะกว่าอย่างในปัจจุบันมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ 1950 กัมพูชายังอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสไม่ให้จัดหรอกการศึกษาสำคัญจริงๆ และคอมเมนต์ถัดไปนะครับเขาก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อยู่ในประเทศเขมรครับในภาพเป็นเหตุการณ์ในเขมรนะครับพี่น้องคนไทยคนที่เป็นพญาแรกนาถือคันไถคือเจ้านโรดมศรีหนุซึ่งเคยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นปู่ของเขาจึงได้รับอิทธิพลนี้มาจากไทยไปซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์ไทยก็ได้รับอิทธิพลนี้มาจากอินเดียใต้มาสู่ขอมอยุธยารัตนโกสินทร์ตามลำดับมาที่ความคิดเห็นถัดไปครับวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆของเขมรถูกทำลายไปหมดแล้วในยุคของเขมรแดงคนที่มีความรู้ด้านต่างๆก็ถูกฆ่าทิ้งหมดทุกวันนี้เขมรใช้ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมของไทยใช้มานานจนคิดว่าเป็นของตัวเองทั้งๆที่ไทยไปสอนเขาไปสร้างเอาไว้ให้มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไปครับตัดต่อได้ชัดเจนมากไม่เนียนมาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขมรถึงได้มีพิธีแรกนาขวัญหรือประเพณีอื่นๆที่คล้ายกับไทยแต่ที่สงสัยก็คือทำไมเขมรไม่ยอมสนใจอดีตแล้วเลือกที่จะลืมปัจจุบันมาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยครับก็ได้มาบอกเกี่ยวกับเรื่องราวความโป๊ะของคลิปวิดีโอนี้อีกครับสุดยอดเลยครับปี 1950 เขมรสร้างวิดีโอสร้างหนังได้เป็นเจ้าแรกในโลกหลังสงครามโลกจนถึงปี 1960 ฟิล์มยังขาวดำอยู่เลยแล้ว 1950 มีวิดีโอแล้วเหรอมากันที่คอมเมนต์ถัดไปครับก็ประเทศที่เป็นประเทศราชเมืองขึ้นของไทยก่อนที่จะให้ฝรั่งเศสยึดไปเป็นเมืองขึ้นบรรพบุรุษของกษัตริย์จะถูกชุบเลี้ยงโดยตั้งให้เป็นบุตรบุญธรรมของกษัตริย์ไทยตั้งแต่ก่อนเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสจึงไม่แปลกที่รับวัฒนธรรมประเพณีไทยไปเยอะเพราะวัฒนธรรมเขมรสูญหายไปในช่วงที่โดนเป็นเมืองขึ้นของหลายประเทศในแถบนั้นจะมาบอกว่าเราเอาวัฒนธรรมมาจากคุณไม่ได้เพราะของคุณมันไม่เหลืออะไรให้สานต่อเพราะภัยสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศคุณเองมันได้ทำลายวัฒนธรรมไปหมดแล้วมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับประเทศสยามทำพิธีแรกนาขวัญที่สนามหลวงกรุงเทพกรุงพระนครมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1กรุงเทพมหานครสร้างมา241ปีแล้วเขมรยังเป็นประเทศราชสยามอยู่เลยภาพและคลิปเหล่านี้ไม่ใช่ของเขมรดูเสื้อผ้าการแต่งกายก็รู้ว่าไทยมีชาวบ้านแต่งกายคล้ายลูกเสือและอื่นๆมารอรอบๆพิธีรอเก็บข้าวไปปลูกเป็นขวัญกำลังใจ ภาพนี้ดูจากการแต่งกายเทพีหว่านข้าวห่มสบายไม่ใช่เขมรแน่นอนและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคอมเมนต์และความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ครับที่แอดนั้นได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับและสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแอดจะนำข่าวสารอัปเดตมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ